มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับ อยู่กับผม Kokeen นะครับ และนี่คือ liminal gallery ครับ มาแล้วครับ นี่คือ โอ้โห เดี๋ยวนะมามาไวไปอีกแล้วแป๊บนะ โอ้โห ตัวใหญ่เหลือเกิน อ่า โอเค ประมาณนี้น่าจะพอไหวเนาะ ไม่ไม่เร็วมากครับ ขอต้อนรับสู่แกลเลอรี่นะฮะ โอ้ มีเพลงให้ฟัง ทำไมมันเดินไหลๆหรือเปล่าเนี่ย มันเดินลื่นๆไหลๆ แปลกๆครับ เหมือนพื้นลื่นๆ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์ชมงานศิลปะอันสวยงาม เปิด โอ้ โอ้โห ระวังพื้นลื่นนะครับ กดชิปวิ่งได้ โอเค อุ้ย what เอาแล้วผมหล่นไปโอ้โอ้ฮะ เอ๊ะ ผมแค่มาเดินเยี่ยมพิพิธภัณฑ์มาเจออะไรวะเนี่ย แล้วนี่ไม่มีอะไรให้ผมดูเลยล่ะ มีแต่ อุ้ย ประตูครับ เทค คลิกขวาเพื่อเล็ง คลิกซ้ายเพื่อ accept แล้วกด R เพื่อ reset เอ้า <laughs> แล้วผม restart ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมต้องหยิบยังไงนะ คลิกซ้ายครับ คลิกขวาแล้วแปะ เนี่ยเหรอ เดี๋ยวนะผมเอากรอบรูป มาวางครับ แล้วมันก็เป็นรูปตรงนี้ขึ้นมาแล้วผมก็เปิดได้ โอ้ my god ได้อยู่นะ อันเดิม หยิบขึ้นมาครับ แล้วเล็ง แล้ว เมาส์กลางเพื่อ โอ้กลับหัว เนี่ยเราก็โป๊ะลงไป ใช่ไหมฮะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา มันคือเกม puzzle เหรอเนี่ย เอารูปนี้ขึ้นมาครับ แล้วเราก็ได้หนึ่งประตูครับ แล้วก็วางลงไป แล้วก็ไปได้เลย นี่ ฟัก เอ้า <laughs> ทางนี้ไปได้ครับ นี่คืออะไรอ่ะ มีคนเอารูปนี้มาครับ แล้วหืม หืมโอ้โห มันต่อเป็นห้องเลยนี่ว่า มันต่อเป็นห้องเพิ่มเข้ามานะครับเนี่ย แต่นะแล้ว ถ้าผมเอานี้แปะลงไป มันก็จะเอียง แล้วละมุดไม่ได้ด้วย เอาอ่ะ รี รี รีเลย โอเค อืม ถ้าผมกลับหัวมันนะ ประตูก็หล่นอยู่ดี โอ้ย แล้วยังไงนะ เอ้าแล้วหล่นนะดิ อ่า โอเค หล่นน่าจะตายครับ เริ่มใหม่ ต่อห้องเข้าไปกัน เอาให้ตรง นะ ตรงครับไป หยิบไม่ได้ เปิดก็ไม่ได้ฮะ ห้องนี้ หยิบมา แล้วแปะลงไป แล้วอย่างไงนะ โทษนะครับ ขอทางหน่อยครับ แล้วก็แปะลงไปไง ขอทางหน่อยครับ แปะลงไป What the hell อุ้ย เหมือนจะมีประตูครับบ้านนี้ใช่ปะ ไปครับ ขอทางหน่อยครับ ขอบคุณครับ เย้ ที่นี่ที่ไหน อ่า หลัง หลังไม่ได้ครับ กลับไม่ได้แล้ว ห้ามถอนตัว แกลเลอรี่นี้ เดินเราต้องเดินดูตลอดไป อุ๊ย เจอข้างบนนะดิ อืม เดี๋ยวนะ กระโดด กระโดด แล้ว อ๋อ โอ้ นี่ครับ อันนี้หยิบได้ แล้วเราก็ อ่า ต้องไปตรงนั้นใช่ไหมอ่ะ ถ้าผมม้วนแบบ ม้วนประมาณ อ่า ประมาณนี้ได้ไหมครับ ปึ๊บ แล้ว สูงเกิน มันสูงไปอะดิ เอาใหม่ ไปไหนละ นี่ครับ หรือถ้าผมเดินไปเลยได้ไหม Let's go Oh my god โอ้ โอเค ข้างหน้ามีทางครับ อุ้ย <laughs> ทำไมมัน โอ้ ตาลายไหมเนี่ย เอาแล้วมีบันไดฮะ หยิบมา แล้วแปะเข้าไปเลย โอ้ ผมเดินไปได้ไหมอ่ะ เอา อ๋อ เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้นี้ไป ไปไว้ตรงนู้นครับ โอเค เก็ต เอาใหม่ แล้ว แล้วผมจะวางให้มันขึ้นไปยังไงได้มั่งนะ อ่า ประมาณนี้ไหม มันน่าจะประมาณ อ่า ประมาณนี้ป่ะครับ เนี่ย เราก็มาหยิบอันนี้ แล้ว โบ โบเคน โอ้โห อุตส่าห์ตั้งใจวาง อะไรวะ เอาละครับ แล้วถ้าผมวาง อ่า แบบนี้ได้ไหม มันก็ไม่ถึงใช่ป่ะ อืม ว่ายังไงดีวะ อ่า ประมาณนี้ไหม อ่ะ แปะเข้าไปครับ น่าจะได้นะ อุ๊ย ถึง โอเค ขึ้นมาได้แล้วก็หยิบได้ครับ เย้ ในที่สุด แล้วเราก็เปิด เอาตรงนี้เลย ไป อ๋อ อือหือ โอ้ my โอ้ แล้วผมแปะตรงไหนดีอะ ทางจะหมดแล้วนะ ไปห้องนี้ไหมครับ มันเอียงล่ะครับ ประตูอยู่นี่ ผ่านแล้ว เย้ โอ้ย มีน้ำอ่ะ อือหือ โอ้โหมันจะมีอะไรตัวอะไรในน้ำไม่น่ามีผมว่าน่าจะมีแค่เรา กับพิพิธ มืดเกินทางนี้ไปได้ครับ มันทางวนปะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม เหมือนทางวนเลยอะ ไปขวาก็ได้ครับ ขวามันไปได้ปะโอเคได้อยู่ อะไรอะโอ้เหมือนชายหาดหรือเปล่านะไป ปัด <laughs> มันชายหาดมันชายหาดปลอมเนี่ยมันโอ้โหไม่มีอะไรเลย มีเรืออยู่ครับ เราไปดูเรือก่อนนะ เอ๊ะมีใครอยู่ไหมครับ ผมมาหาทางออก เป็ด วันนี้ทางตันอ่าเอาวางเป็ดไว้เข้าไปโอเคครับต่อทางฮะ ประภาคารแล้วมีโอ้ยเป็ดเต็มไปหมดเลย มันลาดลงหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมันค่อยๆลาดลงไปข้างล่าง อ่า อันนี้เข้าได้ไหมครับ ได้แหละเนาะไป เย่ อุ้ย โอ้โหแมงมุมเหรอ อุ้ยจุดแล้วนะ <laughs> โดนละ กูโดนละ นี่ไม่มีอะไรแล้วครับ กล้วย มันจะมีอะไรไหมเนี่ยเอ่อ อุ้ย อะ <laughs> แล้วทำไม โอ้แล้วทำไม แล้วทำไมกล้วยถึงหล่นนะ เนี่ยข้างหน้ามีโอ้ไม่กอดบอสไฟเหรอ ยังนะเพื่อนไปครับอีดูนะ คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเองไม่มีอะไรครับ โอ้ยขนลุก อะไรอ่ะทางนี้ไปได้ปะเนี่ย อุ้ย โอ้ my god โอ้ยโอเคโอเค ไม่มีอะไรครับก็แค่ลูก ลูกกระตาไม่กี่ ไม่กี่นะไม่กี่ ไม่เท่าไหร่ครับบอกเลยว่าชิวๆหมดยัง ข้างหน้าต้องมีอะไรแน่เลยวะ ทางขาดอะดิไปได้ครับตรงนี้ ในสาม สอง กูไม่มองมองพื้นโอเค วิธีกล้องครับ อ่า หน้า เอากล้องมาแล้ว มี อ๋อถ่ายได้เหรอ ยิ้มนะครับ และได้ โอ้ผมโอ้ผมถ่ายแล้วผมก็เอามามาใช้เองอะนะ อ่ะ ไปทางนี้ได้เงี้ยเหรอ อ่าโอเค แล้วยังไงนะแล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ยที่ไม่มีทางให้ไปเลยนะ อืม <laughs> เดี๋ยวนะผมเดินทะลุ ทะลุนี่ได้เดินเนี่ย ผมต้องไปไหนก่อนครับ ในตู้เข้าตู้แล้วนะ อ่า ไม่มีอะไรเลยอะทางเนี้ย ผมอืม ยังไงดี ถ้าผมถ่ายตรงนี้ใช่ไหมสมมุตินะถ่ายนี่ครับ ปึ๊บได้รูปมาใช่ไหมครับ แล้วก็เอารูปเนี่ยต่อทางทางเข้าไปครับ โอเค มีอะไรปะ ไม่มีเหรอ อ๋อ แล้ว ต้องทำรายการนี้หรือเปล่า อืม เอียงขวาไหม ไปครับ มัน หุ้ย บนนั้นครับ โอ้โหมาอ๋อมันอยู่บนนี้เหรอโอ้ ฟิล์มหมดนะดิ โอเคเป้าหมายเราคือไปบนนั้นฮะ พอพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขอเวลา ถ้าผมถ่ายตรงนี้ก่อนใช่ไหม หนึ่งใบครับ และครับ อ่า เราเราค่อยๆเชื่อม เชื่อมทางนี้ครับ ประมาณนี้ไหม ถ้าแบบนี้เราก็จะไปอ่าตรงนี้ได้ครับ เนี่ย ประเด็นคือ ขึ้นไม่ หล่นซะด้วย เดี๋ยวนะ ทำไมผมถึงไม่ถ่าย ไอ้นี่วะ <laughs> ใช่ป่ะแล้วผมก็เอาลงมาตรงนี้เลยไง นี่ไงแล้วผมก็โดดลงไป เออ perfect อะไร เอาใหม่ครับ ผมขอหามุมก่อนนะ อ่ะมุมนี้มุมตรงแล้วครับ มุมตรงเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่เราก็เข้าไปเลยผ่านปะ ผ่านนะดิ โอ้โหเราใช้กล้องนี่คืออะไรครับเนี่ยฟิล์มคาเมอ๋อได้ฟิล์มมาหนึ่งฮะ อันนี้ผมไม่น่ายากปะถ่ายมาปุ๊บ ข้างบนมีอะไรไหมผมลองดูข้างบนไหมเนี่ย แล้วก็หมุนครับโอ้ยโทษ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  ไป go easy ที่นี่คือ <laughs> โอ้เออฟิล์มครับขอบคุณนะ อะไรวะดิ อ่าเดี๋ยวนะขอขออืม สมมติว่าถ้าผมถ่ายอ่า ถ่ายตรงนี้ หนึ่งชื่อ แล้วก็ ค่อยๆต่อเสาขึ้นไปครับ อ่า มันต้องยังไงวะ อืม อย่างนี้ อุ้ย โอเค เราเข้าไปไม่ได้ดิ ยากแล้ว ถ้าผมเอาประตูมาเลยได้ไหมประตูครับ มันก็หมุนนะ แล้วก็โดดลงไป เออเป็นไง ขอบคุณครับ ฟิล์ม เย่เจ็ดใบแล้วครับได้ทั้งวัน มันอยู่ไกลอ่ะผมว่านี้ไม่น่าได้แน่เลยอ่ะ อืมข้างหลังมีอะไรไหมฮะ ถ้าผมถ่ายทางอ่าทางเดินตรงนี้ไปก่อนใช่ไหม แล้วเราก็ เราก็ต่อทางลงไปครับเอ้ย อ่ะ อุ้ย อ่าประมาณนี้ครับ กระโดดถ่ายกระโดดแล้วเราก็ถ่าย แล้วเราก็โอ้โหโอ้โหผมกลับไม่ได้แล้วว่ะ ลงไปอีกครับอุ้ยยังไม่ได้ละ <laughs> ยากเกิน ฟิล์มเหลือสามเลย ออกเก็บใหม่ก็เป็นเจ็ดโอเคครับก็ยังชั่ว เดี๋ยวนะถ้าผมถ่ายอ่าโคมไฟปุ๊บหนึ่งดอกครับ แล้ว ผมทำเป็นทาง เรียกว่า สไลด์ลงไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ดิประตูหายไปแล้วครับน่ะ ตายเถอะ ถ่ายนี้ก่อนครับ ผมต้องเก็บเฟรมในประตูเอาไว้อ่ะ อืม อันนี้ก็อันนี้ต่อกันพอดีครับ ประมาณนี้ไหม พื้นมันหายไปปะน่ะ เนี่ยครับพื้นมันหาย นิดเดียว โอ้ย ผมว่าอันนี้มีมีแววมีแววนะแต่นะขอหามุมดีๆก่อน ถ้าเราถ่ายอันนี้มาเลยโอเค แล้วก็ครับ ลงไป อยู่ไกลมากเลยอ่ะอืม อีกทีไหม สักทีครับ ปึ๊บ ตกลงไป ไม่ไม่ไหลใช่ไหมโอเคครับ เราก็ค่อยๆทยอย ปึ๊บ โดด มันโอ้โหมันอีกต้องอีกทีนึง หรือถ้าผมทำอย่างนี้ได้ปะ ทำไมพื้นมันหายล่ะครับ แล้วผมจะไปอย่างไร อือ เอ๊ ให้ตายเถอะ ยากแล้ว งานหยาบ อ๋อเดี๋ยวนะ อยากถ่าย วางไปโอเค <laughs> แปะอะไรไปวะเนี่ย นี่ครับ ผมต้องถ่ายให้เต็มเฟรมเอาไว้อะ แล้วก็ โดดก่อน เอา อันนี้ครับต่อถึงประตูพอดี ใช่ป่ะ โอเคครับ ฮึบเออสวย ขอบคุณครับ อันนี้กลับหัวเหรอผมว่าไม่น่า ไม่น่ายากปะ ไป ได้ประตูด้วยครับ ต่อพื้น อ่าแล้วก็ไปต่อครับ เฮ้ยนี่ผ่านเลยหรือเปล่าวะครับแบบนี้ ขอบ ประตูต้องตั้งให้ถูก อ่ะแล้วเราก็ แล้วเราก็แบบนี้ครับ เออมันจะไปฟิล์มครับขอบคุณครับห้าเหรอ อ่า ทางไม่ ไปได้ปะ ไปได้ปะ นะครับตอนนั้นมีทางอยู่ก็คือเลยห้องนี้ไปใช่ไหม ถ้าผมถ่ายหนึ่งก่อน แล้วผมก็กลับหัวมัน แบบ ไม่ได้อยู่ดีว่ะ อ่า ต้องถ่ายห้ามมีตะแกรงครับอ่ะ ถ้ามันไม่มีตะแกรงตรงนี้ปุ๊บ ผมว่า ผมก็น่าจะเดินไปได้นะ โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ย ประตูอยู่นั่นครับ เราเราสามารถไหมสามารถอะดิ มันมันจะไปยากอะไรแล้วโถ นี่ครับ ห้องต่อไป อ่า โอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะหัวหัวจะปวด ถ่ายถ่ายถ่ายไม่ได้ อืม ถ่ายพื้นไปโอเคครับ ขอพื้นก่อนหนึ่งดอกฮะ อุ้ยมีฟิล์มสองเลยนี่ เย่ แล้วเราก็ต่อ ประมาณนี้ครับ นี่มัน อ่าแล้วเราก็ถ่าย ถ่ายไหนดีอะข้างบนมันยากไปผมว่าเอาเอาที่เดินดีกว่าเอาประมาณนี้ครับโอเค เราก็ต่อตรงนี้ไปครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ามาถึงนี่แล้วครับ ข้างบนไม่น่าไปได้ใช่ไหม เราถ่ายอ่าโอ้ไม่ ถ่ายเลยดี ไม่เหลือที่แล้วอ่ะถ่ายนี้ไปครับ เพื่อเชื่อมไปข้างบน อัน ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ เฮ้ยไปไม่ได้ติดเดี๋ยวเอาไหลอีกไหลด้วย เอ ผมเรืออะไรบ้างอุ๊ยเดี๋ยวนะ ปึ๊บขอบคุณครับ กลับละโว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ได้ประตูแล้ว โอ้ผมไม่น่ายากกันได้ประตูมาแล้วเนี่ย โอเคครับ <laughs> แค่ถ่ายประตูก็พอเหรอ ฟรีมีเก้าแล้วฮะ อันนี้บ่อน้ำน้ำไม่ใช่น้ำพุ ต้นไม้แล้ว อ่าบ่อนั้นครับ อืม อืม อย่างนี้ใช่ไหม ผมว่าผมคิดง่ายไปวะหรือเปล่าวะหรือผม จริงๆมันไปได้เลยเนี่ย ปึ๊บ เอาเอา ยังวะนี่ ปึ๊บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เทค แล้วไปต่อครับ ถ้าถ้าวางสูงกระโดดไม่ขึ้นนี่ฮาเลยนะ ซ้ายมี เป็ด ห่านเป็ดครับ ข้างในนี่เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยหรือมันจะไม่มีอะไรแล้วหรอ มันรูปเดิมครับ โอ้โห ขนลุกเหมือนกันนะ Inception เลย เราไปทางไหนดีอะ เอาไปอวกาศไหมมันมีอ่ามีบ้านนะครับมีอวกาศแล้วก็มีเหมือนน่าจะเหมือนแบบ ทะเลทรายหรือชายหาดไม่แน่ใจ อวกาศดีกว่า โอ้ very good เอาชายหาดมา ไป มันไม่มีอะไรเลย แล้วบ้านนะครับมีอะไรไหมเนี่ย นี่ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะ อ่ะ ไปได้ไหมครับบ้านหลังนี้ ต้องถูกแล้วปะ โก้ โอ้ my god ภาพแบบ <laughs> ภาพแบบ background จัดๆแล้ว โอ้โหทางที่ถูกทางไหนอยู่อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้เหรอ เอาแล้วมันหายไปแล้วผม จิบละ อย่าบอกนะว่าต้องรีน่ะ เอ่อกลับไปได้ไหมอะ ขออนุญาตถ่ายอ่า อันนี้ใหม่นะครับเอ๊ะมันมันจะ อืมได้ป่าวะ ถ่ายมา ระว่างครับ ใกล้ๆเลยโอเค ปึ๊บ ของหายไปแล้ววะดิ จิบแหละ ผมว่าน่าจะต้องรีแน่เลยอะแบบเนี้ยหรือป่ะ โอ้ยไม่น่า ถ้าผมถ่าย สมมติว่าถ้าผมถ่ายไอ้นี่ มันจะกลับมาใหม่ไหมครับ หรือมันเหลือแค่นี้แล้ววะ <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่า มันเหลือแค่นี้ไปแล้วอะ เดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรหลังบ้านมันไปได้ปะไม่ โอเค ไม่น่ามีอะไรครับ ผมว่าผมต้องรีแล้วแหละ ลาก่อยนะ โอ้ไม่โกเล่นใหม่เลยเนี่ย ไกลโคตร อ่า สเต็ปเดิมครับ เราถ่ายอันที่มันติดหอคอยไปด้วย สำหรับมุมมุมกระโดดนะครับ มุมกระโดด อย่างประมาณ ประมาณนี้ไหม กำลังดีครับ ไป เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ ขอไม่ ต้องต้องมุมด้านล่างเลยครับ ปึ๊บ เออ สวยฮะ เอารูปมา โอเค แล้วเราก็วางครับ ผมอยากวางให้มันแนวตั้งแนวตรงอ่ะ มัน อ่ะ ไป โอ้ ตอนนั้น อ๋อ น่าจะอันเดิม อันนี้คืออันที่มีแผ่นเป็ดสามแผ่นนะครับ ไม่เล่นละ ไปดีกว่า เอ๊ ห้องนี้ครับ มันจะเหมือนเดิมไหมอ่ะ ผมวางต่อแล้วกันนะ ไปครับ ไกลจัง มาดูหน่อย โอ้ เลย เลยเฟรมเก่ามาเยอะแล้วครับ ที่ใหม่หรือปะอ่า ทางนี้ครับ ที่ใหม่ละ ออกขวาบ้างแล้วกันนะ เดี๋ยวเบื่อ ไป แล้วประตูอยู่นี่ ถ้าผมไม่เล่นอันเมื่อกี้ผมผ่านไปแล้วนะ <laughs> ไปครับ ปึ๊บ สวย ขออีกฟิล์มหนึ่งนะฮะ เอาฟิล์มมาละ เฮ้ย To the Moon เรา มีพระจันทร์ดวงเดียว จริงๆนะ ถ้า ถ้ามันเป็นสูตรเนี่ย เราก็ทำแบบนี้ดิครับ แล้วเราก็ วู้ฮู้ เราก็จะถึงดวงจันทร์แล้วครับ ใช่ไหม ใช่ดิครับ เย้ เออ มา ผมมาถูกป่ะเนี่ย ถูกแล้วอันนี้อยู่นี่ครับ มีเป็ด อ๋อ มันคือด่านเมื่อกี้นี่ว่า เป็ดบนดวงจันทร์เนี่ยครับ แล้วก็เข้าไปเลย จบแล้ว ขอบคุณสำหรับเล่นนะครับ Thanks for playing นะครับ สร้างโดยคุณเคนฟอเรสนะฮะ เฮ้ย ก็เป็นการผจญภัยที่ แอบหลอนแล้วก็ใช้ความคิดเล็กน้อยนะครับ ลับสมองและประลองปัญญานี่กันนิดหนึ่งนะครับ ไม่เลวเลยทีเดียว สนุกดี เอาไว้ ถ้ามีอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็จะมาเล่นต่อนะฮะ เพราะว่าผมชอบเกมแนวเนี้ย เออ นะ โอเคครับผมวันนี้ถ้างั้นก็ขอบคุณทุกที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบกด Like กด subscribe กันไว้ได้นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับวันไม่ใช่ part หน้าดิเกมหน้าหรือเปล่าอะไรวะเนี่ยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ